สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าคุณแม่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่กับคุณพ่อ
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้ะ FC ของอีหลาเนาะจ้ะน้องอุ๋งอิง หรืออ่า FC ของทีมงานสาวน้อย
ขมอดนี่ละ
ของพี่ขมอดพร้อมเนาะจ้ะ
เออเพราะคนโคราชด้วยกัน
FC ของสาวน้อยทุกๆคน คนโคราชด้วยจ้ะฟังเสียงเว่าแต่ว่าเอ้าทางทางโคราชแท้เดี๋ยวก่อน
อยู่โชคชัย
จ้ะอ่าคุณพ่อซื้อหยังจ้าคุณพ่อซื้อหยัง
พ่อเชียนกับกระโทก
พ่อเชียนกับกระโทกเนาะจ้ะ
นามสกุลลงโคราชเต็มตัวเลย กับกระโทก
อยู่อยู่โชคชัยเลยแมันบ่จ้ะ
อ่าโชคชัยเลย
อยู่โชคชัยเลยจ้ะสองท่านนะจ้ะแวะเข้ามาอยากอุดหนุนสินค้าจ้ะพอดี อ่าน้ำแข็งไม่มาส่งสองมือแล้วค่ะ แล้วก็ส้มวัวก็หมดสมสมหมูกระเบิดเกลี้ยงตู้พี่หมอดเอาไปเมื่อวานเนี่ยสักสองสามแพ็ค
โอ้ อ่า เอาแล้วแล้ว FC ที่มาสั่งกาแฟไปให้ เลี้ยงไทยบ้านก็ไม่ได้เลี้ยงแต่วันเนี่ย
วันนี้ไม่ได้เลี้ยงค่ะสองวันแล้วสองวันแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้เลี้ยง
อันไทยบ้านผู้เคยได้กินเขาก็จะรอหายเลยเนี่ยเนาะ
รอเลยค่ะ บางคนก็ว่าเอ้า พระอาจารย์หลวงพ่ออ่าพระอาจารย์ที่อยู่วัดเพิ่นก็ถามได้ว่า
เออ
วันนี้บ่มีน้ำอันมาถวายพระบ่น้อพะนะเพิ่นว่า
เดี๋ยว
เซาขายน้ำแล้วติบ่ทันได้เซาจะขายอยู่แต่น้ำแข็งไม่มาส่งเตยซั่นน่ะ
อืม
แต่ก็ยังเอาไปถวายพระเรื่อยๆ
เอาถามจริงๆปกตินี่มีคนขาขาจรอย่างพวกผมมาซื้อไหม
มีค่ะ มีอยู่ค่ะ
แวะมาอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
มีแวะมาเรื่อยๆอยู่จ้ะ
อ่า
บางครั้งเตยก็ได้ถ่ายคลิปบางครั้งก็บ่ได้ถ่ายจ้ะก็มี
อ่า ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแล้ว
จ้ะส่วนใหญ่ก็ทางในหมู่บ้านเขาโทรสั่งโทรสั่งแล้วลูกก็วิ่งเอาไปส่งจ้ะ
อืม อ่า
ก็พอได้ขายเรื่อยๆเล่นๆจ้ะ
จะอุดหนุนเนาะอย่างเพราะอย่างน้อยก็ได้ก็พอได้มีทุนมีรอนต่อไปนั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ ก็ FC เพิ่นสนับสนุนเตยมาเตยถึงได้มีร้านเล็กๆขึ้นมากลางทุ่งนาหั่นเนี่ย
อ่า
ก็หลายๆอย่าง
แต่ไม่มีป้ายเนาะ
ป้ายมีแต่ว่าที่เตยเอ่อยังไม่ได้มีคนทำป้ายอันขาตั้งไปให้
นั่นแม้ป้ายที่ติดพอให้เลี้ยวเลี้ยวครับ
ใช่มีมีอันอันอันพี
อ่า พอมีไว้แล้วแต่ยังไม่ทำค่ะ
่ พี่จอน อ่าพี่สติกเกอร์ FC เพิ่นส่งมาให้แล้วแต่แต่ยังไม่ได้ไปติด
อืม ยังไม่ตีเฉย
จ้ะเพราะว่าอันทางเขามันก็ยังบ่เรียบร้อยเนาะตอนนั้นนะจ้ะตอนนี้ก็
ๆใช่
ดินดินเขามาแข็งบ่แน่นบ่
แข็งอยู่ นี่มามาเตียมาติดอยู่ในที่ของเราเนี่ยละ
จ้ะแค่นี้แหละแค่นี้แหละที่มันติดนะจ้ะนี่ละ
<laughs> ติดอยู่นี่ละ
แต่ว่าโอ้ดอก
ไปดูบังเอิญเปิด ผมเป็นคนชอบดูมวยว่าเดี๋ยวดูไปดูมามันขึ้นอันนี้ มันขึ้นคำมอดขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มีคำมอดเอ้าคำมอดคนโคราชตัวคนเสริงสางว่างั้น
แม่นนะ จ้า จ้า
แต่ก่อนนี้อยู่
เออ อยู่สาวอยู่เสียงอีสานเคยดูแต่อยู่เสียงอีสาน
จ้าอยู่เสียงอีสานใช่
แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่
แต่ไม่รู้ว่าอยู่นี่ไม่รู้ว่ามีเมียอยู่นี่นะ
นี่ค่ะ
<laughs>
ก็ขึ้นมาดูดูไปเรื่อยเอ้าเห็นขายกาแฟเอ้า
<laughs>
แสดงว่ามาอยู่นานเลยเหรอ
ขาย
คำมอดอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดปี
อ๋
อืม
ย้ายมาอยู่นี่เป็นคนชัยภูมิยี่สิบเอ็ด
อ
เราเลยหลงตรงนี้แหละ
อุ้ยขอบคุณค่ะเนี่ย ชมชมภรรยาได้พี่น้องชมภรรยาออกอืมกล้องเลยเด้
เออ ก็ชมคุณด้วยนะล่ะคุณต้องพูดเพราะไม่งั้นเอาคำมอดไม่อยู่หรอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้ะ
คำมอดเขาเป็นดาราตลกเป็นคนรู้จักทั่วประเทศอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs>
เออเป็นไอ
ถ้าเราไม่ใจดีไม่
คน
ดอลเป็นไอดอล
พูดเพราะมันก็เอาเขาไม่อยู่เด้
คนคนไม่ค่อยรู้จักกับเตยหรอก
เด้
จ้ะคนไม่ค่อยรู้จักกับเตย
อืม
บ่ค่อยรู้จักเตยเอ่อเพราะส่วนใหญ่เตยบ่ค่อยออกสื่อบ่บ่มีคนเห็นจ้ะไม่ค่อยเห็น
อ่าใช่ ก็มาเห็นตอนขายกาแฟนี่แหละ
ก็เพิ่งจะมาเห็นช่วง ช่วงที่เตยอยู่กับมาอยู่กับสาวน้อยนี่แหละพี่มอดไปอยู่กับสาวน้อยนี่แหละ
อ่า อ่า
คนก็เลยได้รู้จักกับเตย ส่วนใหญ่คนไม่รู้จักค่ะ
ส่วนมากผมมาจากขอนแก่นเขาภูเขียวก็จะวิ่งเส้นหนองแวงพอถึงมาถึงตรงนี้มันรู้สึกมันไกลจากเส้นหนองแวงมากอยู่นะเนี่ย
จ้ะ จ้ะถ้ามาจากนู่นไม่ต้องมานี่เลยเข้าเส้นหนองแวงใกล้กว่าจ้ะเข้าขอนแก่น
อ่า แต่คราวนี้ถึงตรงนี้ก็เลยอยากถามคืนกลับขอนแก่น
อ๋อ ถ้าจะกลับขอนแก่นก็ไปนี่เลย
ไอ้นี้เลยทะลุหนองสังเลย
ใช่ทะลุหนองสังข้ามหนองสังไปช่องฝางข้ามช่องฝางไปไปมันจาเข้าขอนแก่นไปเลย
ก็มันจา อ่า
จ้ะ
เห็นไหมคุณใกล้กว่าเก่าอีก
ใกล้กว่าเก่าอีกอ่ะ
ได้เส้นทางใหม่เอ๊ะรู้สึกมันจะผ่านบ้านโรงเรียนมัธยมอยู่โรงเรียนหนึ่งใช่ไหม
โรงเรียน โรงเรียน
ไม่ใช่ของบ้านเพชรนะเป็นอีกบ้านหนึ่ง
หนองสังค่ะจ้ะมัธยมหนองสัง
ไม่ก่อนถึงหนองสัง
ไม่มีไม่มีบ่มีจ้ะมีแต่
เคยพาเด็กน้อยมา แข่งกีฬาอยู่ไหม
มันมีโรงเรียนหมู่บ้านนี่แหละธรรมดาแต่ไม่ใช่โรงเรียนมัธยม
ไม่สะพังมันอยู่สะพังมันมันมันมาทางบ้านบ้านแท่นแล้ว
จ้ะ
มันมันขึ้น เป็นมัธยมมีถึงมสามหรือมหกเนี่ยนะ
มันมีมีหนองสังเด้
แต่
จ้ะมีหนองสังที่เป็นโรงเรียนใหญ่มัธยมใหญ่อยู่นั่นมีมัธยมเดียวจ้ะ
นี่หนองสังแต่ชื่อมันไม่ใช่หนองสัง มันขึ้นกับอบ
มันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือถ้าเข้าไปจะเป็นโรงเรียนใหญ่เลยมัธยมใหญ่เลยตรงนั้นจ้ะ จะเป็นหมู่บ้านหนึ่ง จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อืม
จ้ะออกจากตลาดหนองสังไป
วัดกวางโจร ก็เลยไปอีกเนาะ
จ้ะกวางโจรอยู่ตรงนี้
มัธยมเนาะ
เลยเลยไปหน่อย
นี่จ้ะ
อ๋อ
เลยนิดเดียวเลยบ้านเตยไปนิดเดียว โรงเรียนประถมอยู่ตรงนี้
แล้วอุโมงค์นี่รถเรารอดได้ไหม
ได้จ้ะ ได้เลย
รอดอุโมงค์ได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
แล้วแล้วจะวนกลับเหรอ
ไม่ไม่จะไปนี่แหละจะไปเส้นใหม่เราจะได้ดูทาง
ไปนี่ก็ออกนี่ก็เลี้ยวซ้ายไปเลยซ้ายกับซ้ายยาวไปเลยนู่นจ้ะ
ไปถึงสวนบ้านที่เขียนว่าบ้านสวนอ้อยเนาะ
จ้ะ
เลี้ยวเลยทางลาดยางอย่างดี
ลาดยางอย่างดีก็ไปตาม
เออก็ทาง
แล้วที่ที่ถามเขาเมื่อกี้เราเห็นวัดที่แรกไปถึงวัดแล้วเอามันไม่ใช่เลยบ้านเพื่อนไม่มีวัดหน้าเลยคืนมา
จ้ะจ้ะ บอกพี่มอดอยู่บอกเลยว่าเดี๋ยวให้ทำป้ายให้เตยแกบอกว่าแกยังไม่มีเวลาว่างเดี๋ยวจะทำป้ายไอ้ไปติดไว้ให้อยู่เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นส่งป้ายมาให้เตยเนาะป้ายวิ่งว่าวกาแฟโบราณนะจ๊ะที่จะเป็นทางเข้านะจ๊ะ
แวะอุดหนุนเพราะว่าบางทีมาบ่อยรู้แล้วบัดนี้จะมาแวะเรื่อยอยู่ดอก
มาแวะได้จ้ะมาแวะได้เลยโอ้เสียดายเสียดายบ่ได้
เออมาแวะเขาเมื่อเมื่อหน้าก็จะได้กินส้มอยู่ดอกถ้า
งวดหน้าจะได้กินอยู่หรอก
ได้กิน
กินส้ม
ทั้ง
ได้กิน
กินกาแฟเยอะ
ส้มทั้งกาแฟเนี่ยละ
ได้กินได้กินงวดหน้าได้กินงวดนี้ที่เตยยังไม่ไม่เอ่อที่บ่เปิดรับเอ่อส้มวัวส้มหมูเพราะว่าเตยหาใบตองยังไม่ได้เลย
จ้า
มันแรง
ใบตองขาดหมดอ่าเจ้าที่เตยเคยเอาก็คือเขาโละสวนด้วยแล้วก็ใบตองเขาก็ขาด
อ่า
ใบใบตองมัน
มันแรง ขนาดผมปลูกไว้ตั้งหลายก็ คอหักหมดแล้ว
เขาหักของเตยปลูกไว้เป็นแถวตายเป็นแถวเลยนั่นไม่เหลือเลยไม่เหลือจ้ะ
อ่า ก็นั่นแหละเหมือนกันแหละแฟนเหมือนกัน
ถ้าชอบต้นไม้ป่าคุณจะปลูกไว้นานเลยเนาะ
ไม่เหลือ นี่
พวกประดู่มะค่าแล้วต้นใหญ่นะ
อันอันนี้ปีกว่า
อ่า
ปีกว่าจ้ะ
อ๋อ ประดู่มะค่าอ๋
พี่กว่าคือโตไวเนี่ย
พยุงนี่ปีกว่าจ้ะตรงนู้นสามปี
อ
อืม
ที่มันหักสามปี
ชอบประดู่มะค่า
อันนี้อันนี้น่าจะสองปี
อ๋อ
สองปีจ้ะเพราะปลูกไล่ๆกัน
ต้นสูงต้นสูง
แต่ก่อนมันบ่มีต้นไม้เลยเด้อจ้ะ
เจ๊
แต่ก่อนบ่มีต้นไม้เลย
ชอบชอบพวกไม้ป่าประดู่มะค่าเนี่ย
นี่แต่
ต้นมา
พี่มอดปลูกไว้หมดเลยพี่มอดปลูกคนเดียวหมดเลยเนี่ยจ้ะปลูกคนเดียวหมดแกเป็นคนชอบต้นไม้
เราคือขยันแล้วคือเก่งแท้
เป็นคนชอบต้นไม้
ทำนาทั้งหมดกี่ไร่
เจ็ดไร่ค่ะ
เออจะได้ก็เยอะอยู่นะจะได้เยอะอยู่
เจ็ดไร่แล้วทำ
เยอะ
อ่า
จะทำนาตรงแปลงนั้นว่าจะทำนาแต่ปีนี้ไม่ทำ
ก็
สองแปลงด้านหลังนั้นจะทำนา
อ๋อ
จ้ะสองแปลง
พอได้กินข้าวไม่ต้องซื้อเขา
พอได้กินข้าวไม่ต้องซื้อเขาจ้ะ
อืม
ทำพอได้กินข้าวคือแบบมันเป็นผสมเลยนะจ้ะเพราะว่า
อืมไรนาสวนผสม
จ้ะก็คือปลูกเฉพาะไอ้ที่ตัวเองชอบกินนี่แหละ
อ่า
ปลูกไว้ปลูกไว้อันไหนรอดก็ ก็
มันคุณชิงช้าอย่างคุณอยากได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาไม้ใหญ่หรอกเขาใช้เสาปูนก็ได้ใช่ไหม
โตไป จ้ะน่าจะทำไว้
นะ เดินไปดูกันนะ
เออ
นั่งได้
อันนี้แกชอบชิงช้า
ดิแต่คนนึงแต่ก็ทำไว้
เห็นที่ไหนก็ช่างชอบ
เออชอบชอบ
นั่งแบบสบาย
เออ
จ้ะ
ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเราใช้เสาบ้านเราก็คือพวกผมมีเสาเสาไม้ใหญ่ๆอยู่
อ่าสาว
ๆโอ้ยทำเลย
หกอยู่เก้าตัวเก้าต้น
พี่จ้ะ
ก็จะเอาเสาไม้ใหญ่ๆทำเลยเพื่อดีกว่าเลยไม่ต้องไปนั่นอันนี้เป็นอันนี้เขาอันนี้เขาอันนี้คุณไม่มีเสาไม้คุณก็เลยใช้เสาปูนใช่ไหมล่ะเพราะผมมันเป็นเสาเฮียนน่ะเสาเรียนที่รื้อมาแล้วมัน
ดูโล จ้ะ จ้ะ โอ้ยเฮ็ดได้จ้ะเฮ็ดได้เลยนะเต้
มันก็น่าจะปรับปรุงได้อยู่แกไปแกไปเห็นที่ไหนเขามีแต่เอาไม้ ต้นไม้ใหญ่ๆแล้วมีง่ามมันออกมา
อ๋อ
แกก็อยากได้ต้นไม้ใหญ่ๆแบบเขาไปซื้อมาแล้วมาตัดเอาง่ามก็ไม่ต้องมันก็บากเอาก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ค่ะไม่จ้ะ นี่นี่เต้ทำอย่างนี้เลย นั่งได้เลยจ้ะน้ำ
ไปดูใกล้ๆเลยคุณไปดูใกล้ๆเลย
น้ำหนักได้ น้ำหนัก
ปูนแต่เขาเป็นโครงเหล็กได้
อืมเขาเราเอาเสาใหญ่สองต้นที่บ้านน่ะมาแล้วก็บากบากบ่ามัน ก็บากบ่าก็เอาไม้เข้าใช่ไหมล่ะ
รับน้ำหนักได้เยอะอยู่ของเตยนะน้ำหนักสองร้อยเลยแหละสองร้อยกิโลรับน้ำหนักได้เลย
เสาปูนแล้วก็มีเหล็ก
จ้ะ
ใช่แต่คราวนี้เราเอาใช้เสาไม้แล้วใช้เหล็กแทนก็ได้เหล็กเป็นคานเนี่ย
จ้ะเหล็กเป็นคานเนาะ
เออ
จ้ะ
เรามีเสาไม้ไม่ต้องไปเอาเสา
แล้วก็ อันนั้นเตยก็ใช้เหล็ก
ไม่ต้องไปซื้อต้นไม้ใหม่มาที่มันเป็น
ไม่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 จ้ะ
บ่าใช่ไหมล่ะแกเห็นของเขาส่วนมากจะมีต้นบักใจแล้วก็
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มีบ่าให้เอาท่อนไม้วาง
อ๋อ อัน เตยทำแบบนี้แล้วก็เตยใช้อัน
อ่า ก็เราก็ต้องดัดแปลงของเราต้นของเรามีวัสดุแบบนี้
ถ้ามีไม้ท่อนไม้ยาวก็ทำเป็นไม้ค้ำยันได้เลยอันนี้เตยใช้เหล็กค้ำยันไว้เฉยๆจ้ะ
อ่า
เหล็กค้ำยัน เชื่อมเหล็กค้ำยันไว้เลย
ใช่
ต้นไม้ต่อไปก็จะเป็นร่มหมดแล้วเนี่ย
จ้ะ
ต้นไม้
ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ก็เนาะจ้ะเพราะว่าดี เอฟ ซี เพิ่น อ่า ทั้งสองท่านแวะเข้ามาอยากกินส้มเนื้อกับส้มหมูอยากกินนั่นอยากอุดหนุนนั่นกาแฟก็บ่ได้จ้ะเพราะว่าสินค้าหมดทุกอย่างเลยค่ะโอ้ขออภัยเพิ่นหลายๆสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า